อยู่ในโรงเรียนนะคะ เราอยู่นานๆ เราจะมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันดีอยู่แล้วนะคะ เรามีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการดำเนินงานเหมือนกับ ในส่วนของหัวหน้าระดับชั้น เวลาเราจะดูแลพฤติกรรมเด็กเนี่ยค่ะ เราก็ ขอโทษค่ะ เราจะดูแลพฤติกรรมเด็กเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะ ใช้หัวหน้าหมวด หรือว่าหัวหน้ากลุ่มสาระในการดูแลได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องมีหัวหน้าเหมือนกันค่ะ ก็คือหัวหน้าระดับชั้นในการดูแลพฤติกรรมของเด็กๆนะคะ ของโรงเรียนของเรานะคะ เราก็ใช้ในส่วนของ Family System นะคะ ซึ่ง Family ก็อย่างที่บอกไว้นะคะ ก็คือการดูแลเหมือนครอบครัวใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูทุกคนในโรงเรียนนะจะต้องคิดไปเหมือนกัน mindset เดียวกันทั้งหมดว่าเราต้องทำยังไงที่จะดูแลลูกเราว่าเขาไม่ใช่แค่นักเรียนค่ะ เขาคือลูกของเรานะคะ F เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยใช้คำว่าแฟนคลับจะได้จำง่ายๆเนาะแฟนคลับคืออะไรก็คือในส่วนของ บุคคลทุกคนไม่ใช่แค่ บุคคลในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นครูผู้ปกครอง นักเรียนแล้วก็ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคนจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน และเราจะไม่เบื่อการประชุมค่ะ เราจะต้องประชุมประชุมเพื่ออะไรประชุมเพื่อให้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะคะ การกระทำที่สม่ำเสมอในเรื่องของ action นะคะ ที่โรงเรียนนะคะท่านผู้อำนวยการเนี่ย อันนี้แอบเมาส์อีกแล้วนะคะ ท่านเนี่ยอารมณ์ประมาณว่า ทำแบบเนี้ยทุกวันเหมือนมีคนมาประเมินทุกวัน ทั้งที่ไม่มีใครมาประเมินเราค่ะ แต่เราอะชินทั้งครูด้วยแล้วเด็กด้วย ตอนเช้าต้องทำอันนี้ตอนนี้เพลงนี้มาต้องอย่างนี้ทำอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกครูก็ยังไม่ชินค่ะ ท่านก็ ขับจักรยานค่ะ วนค่ะ วนค่ะ ครูต้องเริ่มชินก่อนถูกไหมคะ พอครูชินเด็กจะเริ่มชิน แล้วก็ทำเหมือนกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเยี่ยมบ้านเรา ลงลิงก์เก็บเป็นไดร์หมดเลย เพื่ออะไรเพื่อให้คุณครูที่ปรึกษาบางทีไม่ใช่คุณครูที่ปรึกษาขออภัยค่ะ ครูผู้สอน สมมุติคุณครูผู้สอนเนี่ยจะไม่ชอบเด็กคนนี้สักคนหนึ่งเนี่ยไม่ขึ้นเรียนเลย มาสายตลอดเลย กดเข้าไปดูได้ เขาอาจจะมีความดราม่าในชีวิตก็ได้ อาจจะได้รู้ข้อมูลเด็กด้วย โดยที่ไม่ต้องโทรถามกันนะคะ แต่อันนี้เป็นข้อมูลความลับนะคะ ไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนนะคะ แล้วเราก็จะมีระบบสกูบายสอนเนี่ยจะได้รับคนละ2ใบ เด็กเนี่ยจะต้องขึ้นไปหาคุณครูก่อน แล้วรับป้ายนี้ลงมา ดังนั้นก็คือถ้าใครมีป้ายนี้ก็คือสามารถอยู่ด้านล่างได้อย่างมีความสุขประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้น
อันนั้นมัน
เข้าเฉพาะนักเรียนค่ะเพราะครูไม่เชื่อหรอกค่ะว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้ต้องดึงผู้ปกครองเข้ามาด้วยค่ะ ดึงครูที่ปรึกษาเข้ามาด้วยค่ะเขาจะได้เห็นว่าลูกเขานั้นดำเนินการไปแล้วถึงไหนอย่างไรนะคะก็ในส่วนของกลุ่มนี้ค่ะที่คุณครูแจ้งให้ทราบเมื่อกี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ตัดคะแนนพฤติกรรมใช่ไหมคะหลังจากนั้นเข้ากลุ่มปรับคะแนนซึ่งไอ้กลุ่มปรับคะแนนพฤติกรรมเนี่ยค่ะมันสามารถลิงก์กันได้2เรื่องเลยก็คือในส่วนของกิจกรรม เพื่อสั่งสาธารณประโยชน์ด้วยนะคะเราก็ได้ทำงานแค่รอบเดียวไม่ต้องซ้ำซ้อนนะคะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เด็กๆเขาทำนะคะก็จะเห็นชั้นในการ คือเราเนี่ยที่โรงเรียนนะคะเราจะไม่ได้มีการอบรมหน้าเสาธงนานๆเพราะว่าเราเชื่อว่าเด็กๆไม่ชอบ แล้วก็ความตั้งใจของเขาเนี่ยจะน้อยมากดังนั้นหน้าเสาธงที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ 7:50 เข้าแถว 8 โมงปุ๊บไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะเริ่มเคารพธงชาติทันทีสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วจบ ทุกอย่างจะตัดจบแค่นั้นและให้เวลากับคุณครูที่ปรึกษา นะคะถึง 8:30 และอะไรที่เราจะบ่นกันอบรมกันเราจะมาในคาบระดับชั้นเท่านั้นนะคะก็จะแบ่งเป็นรายวันไปนะคะของ manage ก็คือในส่วนของเหมือนกับว่า ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเรามีทั้งหมดกี่ขั้นตอน5ขั้นตอนใช่ไหมคะเราก็ดำเนินการทุกอย่างอันนี้ขอไม่เจาะรายละเอียดนะคะเดี๋ยวนาน ในส่วนของ inspiration ก็คือที่เนี่ยค่ะเราจะไม่ถือว่าเด็กคนนี้ไม่เก่งคนนี้ไม่เก่งคณิตไม่ได้หมายความว่าเขาต้องไม่เก่งวิชาอื่นเขาเล่นฟุตบอลได้ก็ต้องช่วยส่งเสริมกันชมกันไม่เน้นการแบบโอ้โหทำไมไม่ฉลาดเลยเนี่ยนู่นนี่นั่นคือพยายามไม่บูลลี่เด็ก เมื่อก่อนบูลลี่เด็กหนักมาก ในส่วนของ Love ก็คือ ในส่วนของครูทุกคนก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้มันก็จะซ้ำกันเนาะก็คือครูต้องรักเด็กก่อนแล้วไม่คิดว่าเขาเป็นแค่นักเรียนนะคะคุยกับผู้ปกครองบางทีผู้ปกครองมาเนี่ยค่ะยิ่งเป็นคุณยายอายุเยอะๆหรืออะไรเงี้ยเรายิ่งต้องเขาเรียกว่า service กับเขาคุณยายคะมาทำอะไรคะคือครูทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดจะไม่ใช่แบบ มาทำอะไรยาย เดินเดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่เราต้องแบบเห็นไหมคะข้างหน้าเหมือนหมู่บ้านเทพศิรินทร์เห็นไหมคะประตูพ้นรั้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือต้องสวัสดีจ้าเรียนเชิญนั่งตรงนั้นตรงนี้เราต้องให้เหมือนเขาเป็นบ้านจริงๆเนาะทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะคะแล้วก็ อันนี้ขอเลื่อนเลยเนาะมาในส่วนของเล่มที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเด็กมีคุณลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้เราจะมีสมุดแปลนชีวิตค่ะซึ่งเล่มนี้ค่ะมันคือก่อนหน้าที่มันจะมาเป็นเล่มนี้มันคือสมุดรักการอ่าน สมุดบันทึกจิตอาสาอะไรเงี้ยค่ะ รวมค่ะ ท่านผู้อำนวยการรวมค่ะรวม ขอเมาส์อ๋อท่านผู้อำนวยการยังอยู่ <laughs> ขออภัยค่ะ เมาส์ไปเยอะ <laughs> ท่านผู้อำนวยการรวมค่ะ ท่านชอบความรวมแบบเบ็ดเสร็จ ในเล่มเดียว ท่านไม่อยากให้ครูทำงานเยอะ ท่านไม่อยากให้เด็กทำงานเยอะ ท่านรวมค่ะ ท่านรวมเล่มนี้เล่มเดียวจบทุกอย่างนะคะ มีทั้งเป้าหมายในการเรียนเพื่อให้เด็กเนี่ยตั้งเป้าหมายกับตัวเอง และเด็กทำได้ไหม ทำไม่ได้แล้ว เฮ้ย ทำไมถึงทำไม่ได้ เด็กต้องตั้งเป้าหมายใหม่ จะตั้งลดลงหรือพยายามไปให้ถึงสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะอบรม ท่านมาอบรมด้วยตัวเองก็มี ท่านรองผู้อำนวยการอบรมด้วย คุณครูที่เป็นเวรอบรมด้วยนะคะ ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ำๆซ้ำๆจนเด็กเกิดความเคยชินนะคะ ต่อไป Y แล้วค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังสอนวัยรุ่นอยู่ที่ไม่ใช่วัยรุ่นรุ่นเราค่ะ เราจะเอาสิ่งที่ มันเป็นสมัยเราอะมาใช้อะไม่ได้แล้ว เราต้องมีความเข้าใจวัยรุ่นให้มากขึ้น ซึ่งวิสัยทัศน์ไกลคุณลักษณะของที่นี่นะคะ จะเป็นไม่ใช่ของที่นี่อย่างเดียว เป็นของเทพศิรินทร์ทั่วประเทศ ก็คือวิสัยทัศน์ไกลใจกว้างร่าง smart มารยาทงาม อันนี้คือที่เราจะต้องแบบทำหล่อหลอมให้นักเรียนเป็นแบบนี้ ก็คือตามหัวข้อนี้นะคะ รวมแต่นะคะ เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปถึงสิ่งเหล่านี้ได้เลย ถ้าเรายังละเลยในส่วนของเนี่ยค่ะ คุณลักษณะพึงประสงค์เดิม เราก็ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ อันนี้ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าทุกโรงเรียนทำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยกิจกรรมเนี่ยแน่นแน่นเลยค่ะ ทุกกลุ่มสาระเนี่ยจะส่งเสริมนักเรียนตามพหุปัญญาอย่างที่บอก ไม่ใช่แค่เด็กเนี่ยเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่มีเวทีให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้นะคะ เราต้องมีเวทีให้เขา
คนค่ะรีบไปดูไลฟ์สดค่ะ คือปังไม่
ปังไม่ไหว เอาแค่นี้พอนะคะ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ เราก็เด็กของเราเนี่ยค่ะ เรา ในส่วนของเด็กไปแข่งชนะที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเยอะแยะนะคะ ในส่วนของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ แต่เราก็ต้องไม่ลืมถึงเด็กที่เขามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณลักษณะที่ดีงามนะคะ ได้รับรางวัลเกี่ยวกับนักเรียนพระราชทานอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต้องมีความแบบรอบด้านนะคะ แล้วก็มีทั้งเยาวชนดีเด่นอย่างเงี้ยค่ะ เราอบรมคุณลักษณะไปเราไม่ได้มุ่งหมายเฉพาะคนที่แบบไปโดดเด่นนะคะ เราต้องดูแลทั้งระบบทำยังไงก็ได้ให้เด็กเป็นคนดีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็รางวัลอื่นๆนะคะ อีกมากมายนะคะ นี่ก็คือรางวัลของเด็กๆที่เกี่ยวกับด้านของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่างๆนะคะ รวมถึงคุณครูนะคะ คุณครูเราก็ต้องพัฒนาคุณครูด้วย แล้วคุณครูก็ได้รับรางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีหรืออะไรแบบนี้ค่ะหลากหลายประการค่ะที่คุณครูเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ นักเรียนแล้วนะคะ คุณครูก็จะต้องนำมาเผยแพร่ สมมุติว่าคุณครูไปอบรมอะไรมา คุณครูก็ต้องนำมาเผยแพร่ให้เพื่อนครูรับทราบ แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็ผลที่เกิดกับโรงเรียนนะคะ ก็คือได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ เมื่อปี 2563 นะคะ รวมถึง ในส่วนของรางวัลมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยอันนี้ขออนุญาตไม่เอ่ยได้ไหมคะ เอ่ยนิดนึงก็ได้ค่ะ <laughs> โรงเรียนคุณธรรมสพฐ 4 ดาว อันนี้ก็ได้มานะคะ รวมถึงสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะ โดยที่เนี่ยค่ะ เราไม่ทิ้งใครคนใดคนหนึ่งไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นคุณครู แล้วก็ต้องขอบคุณค่ะ ที่เรามีผู้บริหารที่ดีที่ทำให้พวกเราได้เดินตามอย่างดีที่สุด ขอบคุณค่ะ